นี่ที่มันเป็น
อ้าว
เต็มแล้ว
เห็นป่ะเต็มเลย
อ๋อเหรอเต็มแล้วเหรอ
ยกมือขึ้น
อ่ะ ยืนเลยยืนกอดตาจ๋าเลย
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
เออ เออ รักมากมาย
ยกมือขึ้นจะเอาวันมาแจกกันนะ <laughs> ว่าจะเอาวันมาแจกกันนะเฮ้ยมันเอาแว่นมันนี่เดียวมึงเล่นแว่นกูพังอีกกูเพิ่งซื้อใหม่มันเนี่ย
<laughs> ไม่
ยกมือขึ้น มันจะกอดตาเพราะหน้ามันจะมาชนกัน เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้า
อ๋อขึ้นมาก่อน
จะเห็นหน้าตาคนเดียว เพราะตาหน้าใหญ่
ฮะ อ่ะไปหิวข้าวไป
บอกไปออกนี่ออกแล้วเนี่ย
อ่ะไปดิไป
นี่ออกแล้วนี่ลงหายแล้วนี่
ไปเดี๋ยวยิ้มหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวตาลงก่อน
อ่ะให้ตาลงก่อนเร็ว
จะจับตาลงก่อน
ให้ตาลงก่อน อ่ะ
อะไรแบนมาดู
ลูกสองคนลูกสองคนจะเอาท่าไหนสองรูป
สองคนสองคน สองคน
อ่ะอีแลนเอาท่านั้น
ยกมือพี่ออ
หนึ่งสองสาม
ไอ้ยกมืออะไรดูตูดข้างล่างอ่ะดูคนนู้นสิ โอ้ยดูเพดานนู้นสิ
<laughs> อ่ะไป ไปเร็ว